พบกับแกงเผ็ดหน่อไม้ปลาข้างเหลือง เอาละ เราก็มาเริ่มหั่นปลากันนะคะ ล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเอาก้างออกให้หมด แล่เป็นชิ้นๆ ค่อยๆทำใจเย็นๆ ระวังมีดเข้ามือนะจ๊ะ ทำไปเรื่อยๆ นี่ขนาดเลื่อยนะ ใช้เวลานานเลย ขนาดเร่งเวลาแล้วนะเนี่ย หั่นให้เสร็จสิจ้าหั่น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  หั่นเข้าไปหั่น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  เสร็จแล้ว เตรียมพริกแกงเตรียมกะปิเตรียมกะทิ มีพริกไทยเพิ่มไปหน่อยนะคะ น้ำเปล่าน้ำสะอาด หน่อไม้อย่าลืม หน่อไม้นี่คุณแม่ดองเองนะเอามาจากคุณแม่เลยนะคะ คุณนายแม่ดองให้เรามี กอไผ่เองนะที่สวน มีหน่อไผ่งอกมาเพียบเลยเป็นการถนอมอาหารก็คือเราจะได้กินทั้งปีไง พริกแกงก็พอเหมาะสมแล้วแต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเยอะๆเดี๋ยวไว้มีโอกาสค่อยมารีวิวทำพริกแกงกัน แต่วันนี้ แกงเลยเพราะมีพริกแกงอยู่แล้วปกติที่ตอนที่อยู่ที่ใต้นะพริกแกงเนี่ยเราแม่ทำพริกแกงขายด้วยนะ เราก็เอาพริกแกงใส่ลงไปใส่กะทิใส่น้ำแล้วก็เอาปลาลงไป ถ้าเป็นหม้ออันนี้นะมันเป็นหม้อแบบว่าเทคโนโลยีสูงเราใส่ทุกอย่างเข้าไปพร้อมกันเลยหมดเลย หน่อไม้ดองนี่เราก็ล้างให้สะอาดให้มันหายเปรี้ยวๆหน่อย แล้วก็เอามา ใส่พร้อมกันเนี่ย แล้วก็รอมันเดือด ไม่ต้องคิดมากนะทำกับหม้ออันเนี้ยหม้อไอคุกแอมเวย์สุดยอดเติมน้ำอีกหน่อยรู้สึกมันข้นไป นะ เอาละกดเข้าไปให้มันท่วม ปิดฝา ปิดเสร็จแล้วแป๊บเดียวเห็นไหมปิดแป๊บเดียวเดือดเลย เสร็จใส่ ใบมะกรูดใส่พริกเข้าไปสายเผ็ดเราสายเผ็ด ก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟจะเตรียมเสิร์ฟจ้ะ ก่อนจะเสิร์ฟเราก็จะไป action นิดนึงนะคะเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าทำโปรไฟล์ action อร่อยอร่อยนะคะ นี่ เสร็จแล้ว แกงเผ็ดของเราสายเผ็ดบอกแล้ว ถ้าไม่เผ็ดอ่ะไม่ใช่ต้องเผ็ดนะคะ Big Mom ครัวดีดดีดภูมิใจเสนอแกงเผ็ดเผ็ด